คำศัพท์ต่างๆ ในภาษา Python PEP คือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงภาษา Python เช่นแนวทางใหม่ๆ หรือฟีเจอร์ที่ควรเพิ่มเข้าไปใน Python PEP8 เป็นคู่มือสไตล์สำหรับเขียนโค้ด Python เพื่อให้โค้ดอ่านง่ายและเป็นระเบียบ PEP 20 เป็นหลักการพื้นฐานในการเขียนโค้ด Python ที่เรียกว่า The Zen of Python หรือปรัชญาของ Python ซึ่งเน้นความเรียบง่ายและความสอดคล้อง White Space เป็นตัวอักษรที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เช่นช่องว่างหรือแท็บ ใช้สำหรับการจัดระเบียบโค้ดให้มีความชัดเจน Block Comment เป็นคอมเมนต์ที่ใช้กับบรรทัดหลาย ๆ บรรทัดที่ถูกจัดระเบียบให้อยู่ในระดับเดียวกันกับโค้ด Inline Comment เป็นคอมเมนต์ที่เขียนไว้บรรทัดเดียวกันกับโค้ดเพื่ออธิบายคำสั่งที่อยู่ในบรรทัดนั้น Parrot Comment เป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้ว หรือการทำซ้ำโค้ดที่ไม่จำเป็น ซึ่งทำให้โค้ดดูรก และลดความอ่านง่ายลง Documentation String เป็นข้อความที่อธิบายฟังก์ชันหรือโมดูล ซึ่งมักจะเขียนไว้เป็นบรรทัดแรกของฟังก์ชันหรือโมดูลนั้น เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจว่าฟังก์ชันนั้นทำงานอะไรบ้าง